สวัสดีค่ะ
ตะกี้นั่งรถมาก็ลอง
ตอนนี้เราอยู่ที่
อ้าวจะไปไหน จะไปไหนดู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 
ร้านอาหารนะคะ โอ้โห
อย่าลูกเดี๋ยวนมเมียบัวแตก
อย่าโชว์พุงนะ
วันนี้พาลุยมาทาน
โอ้ยคนดีใจ
ปิ้งย่างค่ะ
อยู่ วันนี้มากินข้าว
มันเป็นร้านแบบเกาหลีญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ ร้านแบบไหน สอบถามผู้เชี่ยวชาญ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูค่ะ
จะกิน
เดี๋ยวพออาหารมาถึงเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูค่ะ
จะกินแบบไหนเดี๋ยวชม ไป
อันนี้ก็เป็นพวก
ไม่สนใจเลย
ของที่เขาจะเสิร์ฟมาก่อนนะคะ
ลูอี้หัวเหม็นแน่นอน หัวเหม็นแน่
พี่ลูกค้าหนึ่งสอง
หัวเหม็นแน่นอน
ไหนล่ะลุยลุย
โอ้โหดารา
อ่ะพี่โบหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่
แม่กินก่อนแล้วกัน อันนี้อะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อ้าวไม่มอง
หัวไชเท้า
ไม่รู้ น่ารักอยู่พี่โบอุ้มหลานน่ารักเลย
เอ๊ะ
ตะกี้ร้องไห้แล้วยายต้องเปิดระบาย
เดี๋ยวถ้าอาหารมาเราก็จะกินอาหารก็จะเริ่ม
ฝรั่งเขาก็มากินเนาะร้านอย่างเงี้ย
มาก
น้องดูทำหน้าใส่แม่ ดู ทำไมจะสู้เหรอ
อันนี้ต้องรอมันคลี่ออกก่อน
แล้วแต่อันนี้มันสุกเร็ว
เอากินน้ำพี่โบ อันนี้เนื้อบอก
เนี่ยหมูเนี่ยหมูไป
บริสเก็ต ทำไมมันสไปซี่
สั่งมาเนาะ
อันนี้คือมีความห่อน้ำจิ้มมาเองค่ะ น้ำจิ้มมันไม่แบบไม่ถูกใจ
ไม่เผ็ด
รู้งี้สับกระเทียมกับพริกสดมาด้วยเนาะ
เนาะ มีกระเทียม
อย่าเลยเดี๋ยวสามีขอนอนย่อห้องแยกห้อง
เอานี้อะไร
เอาไปอีกไหม กันไกรมีอันเดียวเหรออ่ะยกให้เป็น นา
จัดการ
เป็นนาคือ แม่ครัว
มากับมอสสบายสุดมอสตัดถ้ากูมากับพวกนี้กูตัด
เออมอสจะเป็นคนแบบ
มอสจะเป็นคน
ทำกับข้าว
จัดแจงให้ อ่ะกินก็สู
อยากว่าอิ่ม
อันนี้มีเด็กมาด้วย
พี่หลี
น้องลูอี้อยู่ไหนน้องลูอี้อยู่นี่ครับ
เหมือนจริง
อยากกินกับเขาเหรอลูก ขอน้ำน้องหน่อย
ขอน้ำน้องหน่อย
อ่ะ
ดูดูดู
ลุย
ตาละห้อย
ลุย อ่ะ ไม่เอา ไม่เอาเหรอ
ไม่ต้องมายุ่ง
หยิบไม่ได้เหรออันแม่หยิบให้
แต่เนี้ย
น้องกำลังงงทำอะไรดีนะ
เตรียมไปกินได้แล้ว
หูน่ากินมากอ่ะ
ขอแว่นก่อน
โอ้โหน้ำลายไหลน้ำลายไหล นั่นน่ะ น้ำจิ้มเขียวน่ะน้ำจิ้มอะไรนะซีฟู้ดน่ะ โอ้ยร้อน
ไม่เราทำอยู่แต่ขี้เกียจ
ไม่ ไอ้เหี้ย
มีใส่กระทะเราก็จะไหม้ก่อนละ
เขาเอาไฟลงแล้วไปไหนกันต่อเนี่ย เมื่อกี้แม่ให้นมค่ะ ไปดูรองเท้าไหม DSW Shoe ลด
เหรอ ไปไหม
60% ทาข้าง Target แถวบ้าน
ไปไม่ได้ดิพรุ่งนี้เขาทำงาน
4 โมง
วันเช้าเลย
ยายจะไปทำงานบ่าย 3ไปก่อนก็ได้เอ้ยไปได้
ก็ได้นี่
ไปได้
อันนี้บ่ายโมง
เพิ่งบ่ายโมง
โอ้แล้ว store มันใหญ่มากเคยไปไหม DSW Shoe
ที่ไหนคุณที่นอสตาไหม
ไม่อยู่ข้างๆ Target แถวบ้านเขาอ่ะ มันจะเป็น warehouse ใหญ่ๆเลยแล้วมันก็มีหลายแบรนด์มาก
เอองั้นเราลองไปดู
แล้วมันก็มีแบบลด last stock ด้วยแบบ
รถไหล
อะไรคะกินนมอีกไหมคะ
ดึงอะดึงดึงดึง
น้องอือหรือยังเนี่ย วันนี้พี่เจสันไปประชุม อยู่ซานมาคอส Say hello
ไปอย่างไกล
หอมจังเลย จ้องจ้อง
จ้อง
จ้องได้แต่กินไม่ได้นะ
ของดีจ้อง
คือน้ำลายประมาณ18 โล
อันนี้รอบสองค่ะ เขาเปลี่ยนกระทะให้
มันอันนั้นเกินไปว่ะ ห่างเกินไป
กูเริ่มอิ่มแล้วเนี่ย
ปกติไม่ห่างขนาดนี้นะแบบ
ใช่
ปกติไม่เคย
เขาไม่มาเลยไง
ไม่มาเลย
ถ้าเราใกล้หมด
มันต้องเร็วหน่อย
ยังไม่หมดเราก็สั่ง
เราต้องเรียบเลย
มันก็เลยรู้สึกแบบเซ็ง
รอบสองค่ะ เราสบายหน่อยเรามีลูกเราก็รอกินอย่างเดียว เก้าอี้ตัวเองมีทั้งสองเก้าอี้ก็ไม่ยอมนั่งเด้อจะถือเองเหรอลูก
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยิ้มให้กล้องหน่อย <laughs> Thank you ดึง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 กินไหมหน่ะกินไหมหน่ะอาหารเต็มเลย กิมจิอร่อยนะร้านนี้
Yeah.
ไหนขี้โม้ ไหนโม้ต่อสิ
My name Peter. Yeah.
นี่กินกันต่อค่ะ
Timber me baby. Timber me Louie.
<laughs> You wanna play more?
Ah.
Let's play jumping.
Timber me Louie. Wow, come on, climb up Daddy. Can you climb Daddy? Here he comes. I'm a mountaineer. The mountainest baby ever. I just climb things all day long. Hi there, Mama.
<gasps> Hi.
I do baby things all day.
Hello.
They call me Louie. Let me come over there and see how you's doing. Hi.
Hello.
Yeah,
วันนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ
Little stretching, baby boy.
ลูอี้เหรอจะชอบยืน
Wow!
เวลาจับนั่งก็จะแบบพยายามยืน
Jump!
เอง
Can you get jump? Wow, Louie!
Did you having fun?
Jump! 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 Jump!
โอ้โห โอ้โห
Jump! Ah, jump! That was a big jump. That was a big jump, Louie.
ตอนนี้กิฟก็ถึงบ้านแล้วนะคะ
<laughs> Yay!
โอ้โห
Yay, Louie!
ก็วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ได้ไปเจอเพื่อนนะคะ แล้วก็ได้ไปกินอาหารอร่อยๆด้วย เดี๋ยวต้องปล่อยพ่อลูกเขาไปเล่นกันแหละ
That's Daddy's cheek. That's Daddy's cheek. That's Daddy's cheek. Okay, come up with your foot.
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ